สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ะแม่เพ็ญจะมานำเสนอตัวเลขให้ FC ทางช่องนะคะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่อง FC ทางช่องต้องเบิ่งดีๆ เบิ่งคักๆเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญ
ใช่
จะเอาภาพบรรยากาศบวงสรวงองค์ปู่ศรีสัตนคราชมาให้ FC ได้เบิ่งนำกันแล้วก็ได้เบิ่ง
จะตก
ตัวเลขไปนำกันค่ะคำแพง เฮ้ยกลัวย่านเฮ้ย
เข้ามาเร็ว
กลัวย่านมามามาเร็วๆพ่อทำงานอยู่มา มา มาเร็วๆ
ๆบ่ยันนะ
ทำอะไรคำแพง หืมทำไมทำเหมือนผู้เฒ่าจังเลยเธอ
แพงแพงถูก
คาแพแกงส้มดื้อมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่ค่ะ FC ตัวเลขลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็อยู่ที่จังหวัด นครพนมค่ะ เมื่อคืนนี้ไปไหว้ องค์พระธาตุพนมเนาะ ไปไหว้องค์พระธาตุพนมมาแล้วก็ ไม่มีที่พักเนาะ อยู่ที่ธาตุพนมบ่มีที่พักค่ะ คนหลายแฮงแฮงค่ะ ก็เลยออกจากธาตุพนมซอกอ้อมเมืองเนาะค่ะ ซอกที่พัก บ่ได้ก็เลยออกจาก ธาตุพนมมา พักที่นครพนมค่ะเนาะ พอดีมาได้ไหว้ องค์ปู่ศรีสัตนคราชเนาะ แล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ของ การบวงสรวงปู่มาให้ FC ทั้งช่องได้เบิ่ง กัน แต่ว่าแม่เพ็ญว่าคลิปนี้แม่เพ็ญจะถ่ายตัวเลขของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชให้เบิ่งดีกว่าเนาะ แล้วค่อยไปต่อคลิป อย่าไปมันจะตกคำแพงไม่กลัวหรือไงลูก บ่มีย่านหยัง นี่เอาเว้าบ่ฟังเด้อ
มาเร็วๆจะตกนะไม่กลัว
อย่าจับมันอะไรมันจะ แล่นตก นอนก็นอนสูงว่าซั่นชั้น 3ค่ะ ก็เลยย้านคำแพงเสียวคำแพงค่ะ ก็ดื้อแน่แน่
มาแม่มาแม่
ทั้งบ่ย้านเนาะตกตายจะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตายนั่นแหละ ปิดประตูห้องน้ำ หือตกตายสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ คือสิดื้อแท้ หือ คำแพงทำไมเป็นคนอย่างนี้ทำไมดื้อจังเลย
มามาไปลงไปเล่นข้างล่าง
แต่ละมื้อสิไปไสมาไสอุ้ย ไปเลยลงไปเล่นข้างล่างไปกินโอวัลตินไป ไปกินโอวัลตินรอแม่เด้อ เดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปให้ FC ดูก่อน นี่ค่ะ เอาแนวทางของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชไปก่อนเนาะ แต่ว่าอันที่ว่าจะเอาอันภาพบรรยากาศของการบวงสรวงให้ FC เบิ่งน่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพแล้วก็แม่ริ้วเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่มีเวลาได้เขียนค่ะ อันนี้พี่พหัสเขียนให้แล้วค่ะ เพิ่นหาบอกเมื่อกี้ค่ะ ว่าเพิ่นเขียนตัวเลขให้เนาะ เอามาเบิ่งนำกันค่ะ เมื่อวานนี้บ่มีของเมื่อวานนี้เทียบเนาะ เพราะว่าบ่ได้เอามานำค่ะ FC เมื่อวานนี้บ่ได้เอามานำเด้อ มีผู้ใดถืกเข้าตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกแม่เพ็ญแหน่ แม่เพ็ญจำบ่ได้ค่ะ ความจำสั้นค่ะ เนาะ ความจำสั้นให้ FC ทางช่อง บอกแม่เพ็ญนำ ลาวออกตัวใด ถืกผู้ใดถืกแน่ ของอาจารย์ใดถืกแน่ แล้วก็ของเซียนใดถืกแน่ เนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนค่ะ แล้วค่อยคุยกันต่อเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เซียนโคราชให้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ FC วันนี้เนาะ ฮานอยของเซียนโคราชให้วิ่งรูด 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 8 รอง 9 จับคู่ให้ 80 81 82 83 แล้วก็ 90 91 92 แล้วก็ 93 ค่ะ เน้นไปที่ 80 81 82 แล้วก็ 83 นี่เนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 9 เนาะ จับคู่ให้ 80 81 82 83 90 91 92 แล้วก็ 93 เน้นที่ 80 81 82 แล้วก็ 83 ค่ะ ได้ของเซียนโคราชแล้วเนาะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวันนี้ฮานอยวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 วิ่งรูดบนล่างค่ะ 6 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 6 รอง 1 ค่ะ จับคู่ 60 61 64 65 10 14 15 แล้วก็ 17 เน้นที่ 60 61 64 แล้วก็ 65 ค่ะ แนวทางเนาะฮานอยของเซียนเชียงใหม่ วันนี้วิ่งลูดบนล่าง 6 กับ 1 ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่ 6 รอง 1 ค่ะ จับคู่ 60 61 64 65 แล้วก็ 10 14 15 17 เน้นที่ 60 61 64 แล้วก็ 65 เด้อจ้ะเนาะ ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ ของพี่พหัสค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่าง 2 กับ 0 ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่ 2 รอง 0 ค่ะ จับคู่ 20 21 23 24 03 04 06 08 ค่ะ <coughs> เนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดบนล่าง 2 กับ 0 ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ 2 รอง 0 ค่ะ จับคู่ให้ 20 21 23 24 แล้วก็ 03 04 06 แล้วก็ 08 ค่ะ เน้นให้ที่ 20 21 23 24 เด้อค่ะ FC แนวทางของพี่พหัสวันนี้เนาะ ผู้ใดปังในเมื่อวานนี้ ถ้าตามถึกอาจารย์ก็จะปังเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ถ้าตามถึกบ่ถึกอาจารย์ก็บ่ปังค่ะ แม่เพ็ญจะเสียดายค่ะ แม่เพ็ญก็บ่ถืกคือกัน ลาว ซื้อลาวเมื่อวานนี้ไม่ถูกเลยค่ะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางฮานอยแม่นๆ ของสามเซียนนะคะ เซียนโคราช เซียนเชียงใหม่ของพี่พหัสเนาะ แนวทางวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ของสามเซียน ให้ FC แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วย เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เนาะ ขอยอดไลค์ ยอดแชร์หลายๆ แน่เนาะ แม่เพ็ญจะได้มีค่าขนมให้คำแพงค่ะ แต่ละเดือน 2 เดือน 3 เดือนเนาะ ได้เงินเทื่อหนึ่งค่ะ เพราะว่าวิวบ่หลาย นี่ค่ะ เอา สุดท้ายท้ายสุดแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่อง และเซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์ จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวเนาะค่ะ โชคหมานร่ำรวยกันทุกคนเด้อค่ะ ปังๆ ค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ